ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำเมนูซุปเห็ดกระด้างใส่ปลาทู รสชาติแจ่มแน่นอนครับผม เรามาเริ่มต้นที่ล้างผัก ทุกอย่างแล้วก็เตรียมไว้ จากนั้นเราก็มาหั่นเห็ดกระด้างที่เราแช่น้ำไว้จนนิ่ม หั่นให้พอดี ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปให้พอดีเคี้ยว พอหั่นเสร็จ เห็ดกระด้างกับถั่วฝักยาว แล้วเราก็มาต้มรวมกัน ต้มให้สุกจนถั่วฝักยาวนิ่มแล้วก็เห็ด จากนั้นก็มาคั่วพริกหอมกระเทียม แล้วก็คั่วไฟอ่อนๆจนให้ได้กลิ่นหอม พอคั่วพริกหอมกระเทียมทั้งหมดแล้ว แล้วก็มาโขลกโขลกให้ละเอียด พอโขลกให้ละเอียดแล้วก็เอาเนื้อปลาทูลงไป อย่าลืมเอาก้างออกด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวติดคอเข้าให้ก้างปลาทูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จากนั้นก็โขลกเนื้อปลาทูกับพริกให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว หั่นเป็นชิ้น แล้วก็โขลก ถ้าหั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อยก็จะได้โขลกจะได้ละเอียดลง จะได้เร็วขึ้น จากนั้นก็ตามด้วยเห็ดกระด้างที่เราต้มพร้อมกันกับถั่วฝักยาวเมื่อกี้เนี่ยปรุงรส จากนั้นก็ปรุงรส ปรุงรสด้วยปลาร้าแล้วก็ชูรสพอประมาณ จากนั้นก็ซอยต้นหอมชี แล้วก็สะระแหน่ เพื่อให้รสชาติแล้วก็กลิ่นมันหอมพอใส่สะระแหน่เสร็จจะโขกหรือจะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันก็ได้ครับผม เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ เมนูนี้ทำกันไม่ยากครับ เพื่อนๆสามารถทำกินเองได้ที่บ้านครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ